โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเอ่อมิโนเระนะครับ มาอยู่กับมิโนเระนะครับ พูดหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
เออสวัสดีครับ
อ่า
ก็ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะก็ผมมิโนเระแค่นั้นแหละ
อ่าใช่ครับ ช่องช่องเขาบินไปสามรอบแล้วครับเขาเขาทำเรื่องเออโลลิเยอะเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่นมาอยู่กันใน
เอ๊ะมัน
map Roblox นะครับ ก็อยู่ map Horror นะครับ ก็เออไม่รู้สิเห็นเห็นเห็นมันมีเออมันน่ากลัวดีก็เลยมาเล่นหน่อย ก็แค่เกมเกมเกมเด็กน้อยมันจะไม่น่ากลัวตรงไหนเนาะจุดเนาะมันจะไม่น่ากลัวตรงไหนนะมันมันไม่เคยมันไม่เคยทำให้คนตายตรงไหนมามาวันนี้เราเองก็ยังแค่อยู่สองคนนะครับ
ใช่ครับใช่
ก็มาล่าท้าผีกันสองคนแค่นั้นแหละ โอเคก็รอให้ตี้นี้ออกไปนะครับ วันนี้เราเองก็จะมาเล่น chapter หนึ่งนะครับ ถ้าเสียงเขาไม่มีก็เออถ้าเสียงเขาหายไปก็เออน่าจะ Discord หลุดนะครับ ซึ่งก็โอเคเข้าไปเลยเลย จุดมาเร็ว จุดมามา
รู้พี่เอสกำลังเข้ากำลังเข้ากำลังเข้า
ส่วนเขานะครับเขาเล่นในโทรศัพท์นะครับ
กดมาแล้ว
อืม ใช่ไหมอืม ครับ ส่วนผมเองก็เล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ โอเคก็โหลด map กันเลย ก็ไปกันเลย ออกไปผจญภัยไปล่าท้าผีกันดีกว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียง เอ่อ เสียงเพลงของเกมนี้ เอ่อ ตอนที่เข้าไปใน map แล้วนะครับ โอเค
อย่างไรเหรอ
ก็
chapter หนึ่ง
chapter ที่หนึ่ง เข้ามาอยู่ กด shift แล้ว โอเค โอ้ โอ้ แนะนำตัวโอ้ แนะนำ แนะนำ โอ้เขาเราเองก็มาอยู่กันแล้วนะ จุด อย่าหลุดนะ ไม่อย่างนั้นกูอยู่ได้อยู่คนเดียวแน่นอน โอเค ไม่เป็นไร ไม่น่าหลุดนะครับ ping ping ในที่นี้ก็ เอ่อ ไม่น่าจะเยอะนะครับ ก็แค่สองร้อยเองนะครับ ping สองร้อย สามร้อยนะครับ ไม่เป็นไร ก็ยังพอไหวอยู่ โอเค ก็ไปกันเลย มีทางไหนบ้าง หา หาทาง หาทางเข้าไป หาทางเข้าไปไหนเลย It's lock it's door locking อ๋อ ให้ไปหาทางอื่นเอาเหรอ จุดมาแล้ว อยู่ทางนี้ จุดอยู่ทางนี้ มาแล้ว ไปหาทางอื่นกันดีกว่า มันวิ่งได้ด้วยนะ ลืมบอกมันวิ่งได้ด้วย มามา ทางนี้ไปไม่ได้กำแพง กำแพงคุณหลอกดาว ว้าว ก็แมปใหญ่ใช้ได้เลยนะ ไม่รู้ว่าเราก็จะตกใจหัวใจวายตายไหมไม่รู้นะครับ อืม ไม่เป็นไรนะครับ ถ้า เออเขาหลุดไปก็ไม่น่าเป็นไร ทางนี้ก็ ล็อกเหมือนกัน มันล็อกเหมือนกันอ่ะจุด หาทางอื่นก่อนไป ทางหลังข้างหลัง ทางหลัง ทางหลัง เผื่อมี เผื่อมี เผื่อมีทาง ไฟฉายนี่ก็ ส่อง ส่องได้ไม่ไกลเลยนะ part หน้าน่าจะต้อง เอ่อ หาทางเติมเงินแล้ว หาทางเติม เติมตัง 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 ทางนี้ไปได้ไหม โอ้เฮียเปิดไปได้ด้วยจุด จุดข้าอยู่ทางนี้จุดอ๋อหยุดเอาไปแล้วเหรอโอเคเข้าไปเลย ไม่กลัวเลยนะนี่ โอ้สำรวจก่อนสิมีอะไรบ้าง ทางนี้เหรอทางนี้ล็อกอ่ะ ระวังระวังโดน jump scare นะ ต้องต้องใจเย็นๆไว้อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินเดินตามเลือดไปดีกว่า เห็นมันเขียนไว้อะมาแล้วจุดทางนี้ข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวทางนี้ข้างหลังนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ประตูนี้ข้างหลังนี้ ข้างหลังมึงเนี่ย นี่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 อยู่ข้างหลังนี่ไปไหน นี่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 มานี่มานี่มานี่ Discord Discord ของเขาน่าจะหลุดนะครับ นี่นี่อยู่นี่ มาเร็ว เออเขาเองก็เออเอออย่าหลุดไปนะ โอเคว่าแล้วนะครับ ก็เขาหลุดไปนะครับ ก็เออมาให้กำลังใจผมเตรียมท่านี้ส่วนเขาน่าจะอยู่ใน Discord Discord แล้วก็ตามผมมาดีกว่านะ โอเค ก็เออให้เขาคุยไปด้วยนะครับ อืม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็แค่เกมเกมเด็กน้อยนะครับ จะไปกลัวทำไม ใช่แล้วล่ะ เกมเด็กน้อย เกมเด็กน้อยคุณจะไปกลัวทำไม ในเมื่อมันไม่มีอะไรให้กลัว ใช่แล้วล่ะ ถ้าคุณกลัวเอง คุณเองก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมเองก็จะไม่กลัวเหมือนกัน ถ้าผมหัวใจวายตายก็ไม่เป็นไร โอเค มันไม่มีทาง โอเค ทีนี้ก็ไม่เจออะไรนะครับ ผมรู้สึกว่าผมผมเริ่มชักจะกลัวกับเสียงแมงวันเฮียนี่แล้ว โอเคปิดเสียงหน่อยนะครับ สองขีดพอนะครับ โอเค ส่วนเขาเองก็น่าจะเข้า Discord มาแล้วนะครับ เราเองก็ต้องหากุญแจนะครับเพื่อที่จะเข้าไป ส่วนผมถ้าผมตายผมเองก็จะไม่เล่นเกมนี้ละเอาล้อเล่นล้อเล่น เจอ key แล้วนะครับ
เออ
ไม่เป็นไรนะครับ
ไปเปลี่ยนเกมดีกว่านั้น
ผมจะไม่กลัวนะครับ ผมจะไม่กลัว ผมผมปฏิญาณไว้ผมจะไม่กลัว โอเค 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 ผมจะไม่กลัวนะครับ เดี๋ยวผมเออแชร์หน้าจอให้เขาก่อนนะครับ ผมจะไม่กลัว โอเค ผมจะไม่กลัวเขานะครับ โอเคนะครับ Discord เองก็เหมือนกันนะครับ อืม โอเค แชร์ ช่างมันเถอะ แชร์หน้าจอไม่ได้ก็ให้เขาคุยเป็นเพื่อนผมไปด้วยเนาะ
ไม่อะไรก็เปลี่ยนเกมเล่นเลย
โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าผมเงียบไปหัวหรือหัวใจวายตายไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเออผมน่าจะกลัวไปแล้ว โอเคก็เออโอเคก็ไปกันเลยดีกว่า chapter ที่หนึ่งโง่ๆ chapter ง่อยๆ ดูสิว่ามันจะง่ายยากสักแค่ไหน มาดิกูตบหัวคว่ำเลย เกมง่ายๆ กลัวทำไมวะ เนาะ จะกลัวทำไม เกมง่ายๆเนี่ย โอเค โอเค ไม่ต้องเป็นไรนะครับ ไม่ต้องกลัวไปนะครับ เพราะแม่งก็จะไม่กลัวเหมือนเช่นกัน โอเค เฮ้อ ทางแบบนี้กูรู้สึกกูไม่อยากจะเล่นเลย โอเค หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย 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 โอเคแล้วครับ ทางนี้ มันน่าจะล็อกนะ ใช่แล้วล่ะ มันน่าจะล็อก โอเค ก็ เอ่อ อ่า ไม่อยากเล่นเลย ทุกคนคิดว่ายังไง โอเค ผมจะไม่กลัว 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 ก็แค่ผีโง่ๆง่อยๆ กูปิดเสียงให้หมดเลยสัตว์มา มาดิ กูไม่กลัว อีอี กูเตะหน้าตายเลยไอ้สัตว์ มาดิ โอเค โอเค ผมได้ ได้กุญแจไปแล้วนะครับ โอเค ผมจะไม่กลัวนะครับ โอเค ก็แค่โง่ๆ ห้องโง่ๆ กลัวทำไมวะ จะกลัวทำไม กูเองก็ผ่าน chapter หนึ่งแล้ว มา มา เห็นไหม ผ่านง่ายๆ อย่า อย่าเดิน เดินตามมานะ ไอสัตว์ กูตบหัวคว่ำเลย กลัวทำไม กลัวทำไมวะ เอ้ย กลัวทำไมวะ แค่ผีโง่ๆง่อยๆ กูปิดเสียงหมดเลย <laughs> เปิดสักขีดวะ <laughs> โอเค ก็เข้าเกมไปแล้วนะ อยู่ อยู่ไหน โอเค มาแล้ว โอ้ นี่ไม่ไฟบ้านพ่อมึงดิไอสัตว์ โอเค วิ่งชาร์จเลยมา กู กูไม่กลัว กูไม่กลัว กูตบหัวคว่ำมา ก็มาดิครับเหมือนหล่อไอสัตว์ โอ้ ไปไปไป โอเค ก็น่าจะทำครึ่ง ครึ่ง ครึ่งนึงก่อนนะครับ โอเค จะกลัวทำไม ในเมื่อ เออ กูไม่กลัว กูไม่กลัว กูดูโอพิเซนมา พระ พระเจ้าซีดคุ้มครองกู พระ พระเจ้าซีดคุ้มครองกู กูไม่กลัวไอสัตว์ โอ้ ไปเลย นามิโนเระ
อืมอืมป่าป่า
นะนะนะเออเฮียกูจำได้เลย ตอนนี้กูจะ เฮ้ย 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 เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ อื้อหือเฮ้ยชุบ โอเค เก็บ เก็บ stamina ไว้เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ โอเค กูปิดเสียง กูไม่ไหว ผม ผม ผมกลัว ผมกลัว โอเค ก็เปิด เปิดไปสักไหนก็ได้ เดี๋ยวคนดูด่า โอเค ก็ได้ จะได้แล้วสอง โอเค สองขีดมันดังเกินไปแล้วครับ โอเค ชึบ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 ปิดตา ปิดตาไว้ เข่งตา กูไม่กลัวไอ้สัส โอเค พอถึงสะพานนั่นผมจำได้นะครับ ว่า เออมันจะมีอะไรออกมาอะชึบอะชึบอะชึบ กูไม่กลัว ฮึบ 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 เห็นไหมกูไม่กลัว ฮึบ ฮึบ แล้วก็ จากนี้กูต้องไปไหนต่อ หาเหี้ยแล้วไงไอ้สัตว์ อืม คีย์ คีย์ เอ่อ ไปทาง ซ้าย เลี้ยวไป เลี้ยวไป ตรง ตรง เลี้ยว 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 แล้วก็จะเจอห้องคีย์ ทุกคนคิดว่ายังไง ทุกคนคิดว่าผมรอดไหม จะกลัวทำไม เกมผีโง่ๆง่ายๆ โอเค ไปเอาคีย์ แล้วก็กลับมาตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ โอเค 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 โอ้โอเค ผมจะปิดเสียงให้หมดเลยนะ ก็เปิดเสียงไว้สักหน่อย โอเค ก็ไปกันเลยดีกว่า ผมจะไม่กลัวนะครับ ไปทางนี้ ไปทางนี้ แล้วก็ทางนี้ ทางนี้ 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 โอเค หนึ่ง สอง สาม ไอสัตว์เหี้ยแล้วไง ชุบชุบ เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูตกใจ โอ้โหโอ้ ผมได้กุญแจมาแล้ว เดี๋ยว ขอนั่งสมาธิก่อน ทำใจ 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 กูจำได้ กูต้องจบ chapter หนึ่ง กูต้องจบ chapter หนึ่ง อ่ะ จำทาง เลี้ยว เลี้ยวทางนี้ เลี้ยวทางนี้ เออ เดี๋ยว ตรง เลี้ยว เลี้ยว มัน มันไม่มีวิธีที่ง่าย เลี้ยว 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 อ่ะ จำง่ายๆ ตรง เลี้ยว เลี้ยว ขึ้นไปทางเดิม เลี้ยวไปทาง ทางนี้ แล้วก็ขึ้นไป หรือไม่วะ เอ่อ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้คือเขต safe zone เลี้ยวไป แล้วก็ตรง แล้วก็นี้ นี้ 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 โอเค โอเค ไปกัน จงจำไว้อย่ากลัวเหี้ยอะไรทั้งสิ่ง จงจำไว้อย่า จงอย่า เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์ อ่า โอเคครับ คติสอนใจแล้วครับ คือกูเล่นคนเดียวนะครับ กูไม่มีกุญแจ โอเค
เปลี่ยนแบบเล่นเถอะ
โอ้ โอเค กูไม่กลัวเหี้ยอะไรทั้งสิ่ง กูจะไม่กลัว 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 ผีโง่ๆง่อยๆ เกมโง่ๆง่อยๆ กูจะไปกลัวทำไมวะ โอเค โอเค เกมผี โอเค เกมผี เดี๋ยวเก็บ stamina ก่อน โอเค ผมรู้นะครับว่ามันจะไม่มาที่แสงไฟ โอเค ออกมาสักหน่อย โอเค ไปก่อน ไม่ใช่ทางผิด โอเค ก็น่าจะได้ละ โอ้ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือไอตัวนั้นแหละ ไอตัวนั้นมันจะอยู่ที่เดิม แล้วผมจะทำยังไง ล่อ มันมันไม่มีวิธีล่อยกเว้นนะให้เพื่อนไปหา แล้วกูจะทำยังไงวะ เอามา กลัวทำไมวะ เกมผีโง่ๆเนี่ย
เปลี่ยนแบบเล่นอะเปลี่ยนแบบเล่น
โอเค กูจะกลัวทำไมเกมผีโง่ๆง่อยๆเนี่ย โอเค ผีมันไปละ ไอสัตว์เอ้ย เกือบตาย โอเค ทางแบบนี้ ตั้งสมาธิ ตั้งสมาธิ เฮ้ยจึ๊บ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  เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ โหลด โอ้ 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 ขีดหนึ่ง chapter สองไอ้ อ่า หัวใจกู หัวใจกู หัวใจกูเอ้ย หัวใจกู โอ้ โอ้ หัวใจกูแล้ว หัวใจกู มึงเล่นกับหัวใจกูแล้ว เออ โอเค ไปกันเลย กูจะไม่กลัวเหี้ยอะไร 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 กูหลับตาแล้ว ชึบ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 หลับตา หลับตา ชึบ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  ชึบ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  กูจะไม่กลัวเหี้ยอะไร เก็บ stamina ก่อน ข้างหลังกูมีเหี้ยอะไรไหม ไอ้นั่นคืออะไร เหี้ยอะไร เฮ้ยหายไปหายไป โอเค ไอชึบไอชึบ ไอชึบไอชึบ I have I have your front โอเค and to fly made city ผมเองก็อ่านไม่ออกนะครับ I don't cry into me I play Oh I play Lady play โอเค กูจะไม่กลัวที่อะไร โอเค เอ่อ มันอยู่ตรงไหนอะกุญแจ กุญแจอย่าบอกอยู่อยู่ในบ้านนะ เอ่อ อืมผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะกุญแจอยู่ไหน แต่มันน่าจะอยู่ มึงอย่ามึงอย่าให้กูไปเข้าไปข้างในก่อนนะแล้วกูเองก็ต้องออกมาหากุญแจไอ้สัส กูตกหัวคว่ำเลย โอเค ลองหากุญแจข้างในนี้ก่อนเผื่อมันจะมีเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บไม่ต้องกลัวอะไร เฮ้ยจุ๊บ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  เฮ้ยจุ๊บโอเคเจอแล้วขี่ เจอกุญแจแล้ว เฮ้ยจุ๊บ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  โอเค ลุง มึงอวยพรให้กูหน่อย สีหน้ามึงไม่อวยพรให้กูเลยนะ โอเค ฮ่าจุ๊บ ไปทางไหนก่อนดี ขวาร้ายซ้ายดี เออ ไปทางนั้นก่อนก็แล้วกัน ไปชุบ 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 เฮียกูตกใจตัวเฮียเนี่ย มึงอย่าเดินตามกูนะ ไอ้เฮียกูตกใจ กูหลอน ไปชุบ ไปชุบ ไปชุบโอเค ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่า ไปชุบ ไอ้ชี่อุ้ยคุยคุยเอ้ย มึงอย่าหลอกกูไอ้สัตว์ ไปชุบ โอ้โห มึงล่อได้ดีมากเลย ไปชุบ เฮ้ยชึบไม่ไม่นะไม่ เฮ้ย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 ไอสัตว์เฮ้ยชึบโอเคไม่น่ามีอะไรเฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบไปไปตลอด กูกูกลัวมากเลย เฮ้ยกลัว ไอ้จี้ ไอ้จี้กูขออย่าให้มีอะไรเลยนะกูขออย่าให้โดน jump scare ไอ้จิ๊บกูมองหน้าตลอด เฮ้ยจิ๊บกูรู้มึงต้องมาตอนนี้ เฮ้ยจิ๊บเอาเลย เฮ้ยจิ๊บ มึงเล่นกับจิตใจกูกูรู้ เฮ้ยจิ๊บอันนี้คืออะไร กูมาถูกทางไหมเนี่ย เฮ้ยจิ๊บ มาเสียงเสียงวิวมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาก่อนอย่ามากับกูไอสัตว์ เฮ้ยชึบโอเค กูกูต้องเก็บแรง stamina ไว้ก่อนเฮ้ยชึบมาเลยไอสัตว์กูรู้มึงมาตอนนี้ โอเค โอเคเฮ้ยชึบเอาเลยเอาเลยเอาเลยอีเดียวฮึด ฮึด ฮึดฮึดฮึด ฮึด ฮึดฮึด ฮึด ฮึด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  ฮึด ฮึด ฮึดเอ้ยฮึด ฮึดดิ ฮึด ไอสัตว์เอ้ยฮึดดิ ฮึดมาดิไอสัตว์ โอเค ฮึดเอาเลย กูกูรู้สึกพอกูเล่นคนเดียวกูรู้สึกเริ่มเหงาแล้ว ไปชึบ อ้าวไอสัตว์ อ้าว แล้วผมวนมาที่เดิม เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิผมวนมาที่เดิม เอาจริงดิเล่นแบบนี้กับกูได้ด้วยเหรอ ไอ้ มันไปทางไหนวะ เฮ้ยสัตว์เอ้ยกูกลัว อย่ามานะไอ้เหี้ย อย่ามานะไอ้สัตว์ตบหัวคว่ำเลย มึงด้วยตัว เฮ้ยแล้วกูไปทางไหนเนี่ย นี่ผมนี่ผมต้องควรไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยผมถามจริงเนี่ยผมผมต้องไปทางไหน ผมมีคีย์อยู่ แต่ผมไม่รู้เส้นทางที่จะไป หรือว่าทางนี้ไง ทางนี้เหรอ โอเควิ่งไปก่อน โอเคลองเข้าไปก่อนดิ มันไม่ได้เหรอ มันไม่ได้เหรอ อ๋อหรือว่าไอ้นี่อ๋อนี่ด้วยนี่จริงๆด้วย โอเคแล้วยังไงไอสัตว์ ทุกคนเห็นมันไหม ทุกคนรวบรวมสมาธิ โอเคเข้าไป โอเคกูไม่อยากเข้าเลย อะจุ๊บ อะจุ๊บอะจุ๊บมึงมาดิไอสัตว์กูรู้มึงอยู่ข้างบน กูขึ้นบนก่อนเพื่อนเลยมา อะจุ๊บอะจุ๊บ อะจุ๊บอะจุ๊บกูรู้มึงเล่นกับจิตใจกูไอสัตว์ อะจุ๊บโอเคมีทางขึ้นด้วย อะจุ๊บ ไอสัตว์เอ้ยเพลงมึงก็บิ้วเกิน โอเค โอเค โอเคตกด้านล่างแล้วนะ ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่าโอ้เจอเจอแล้วเจอทางออกแล้วกู โอเคเข้าไปเลย โอ้ ไอสัตว์เอ้ยโอเคก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายกูกลัวชิบหายแล้วหัวใจกูเกือบวาย